หากสนใจอยากชื่นชมภาพพิมพ์สวยๆของศิลปินฝีมือดีแล้วล่ะก็ คงจะมีไม่กี่สถานที่ในประเทศไทยนะคะ ที่จะสามารถรวบรวมงานภาพพิมพ์ไว้ได้มากเท่ากับสถานที่แห่งนี้ หอศิลป์ประหยัดพงษ์ดำ หรือหอศิลป์พาลาโซพาโวเน่ ซึ่งหอศิลป์ประหยัดพงษ์ดำ เกิดจากความคิดตั้งต้นของครูผู้สร้างงานศิลปะภาพพิมพ์ อย่างศาสตราจารย์เกียรติคุณประหยัดพงษ์ดำ ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่มีเจตนารมณ์ที่จะให้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่เรียนรู้เพื่อการศึกษาของผู้สนใจศิลปะภาพพิมพ์ค่ะ รูปลักษณ์ภายนอกของหอศิลป์ประหยัดพงษ์ดำ มีลักษณะเป็นบ้านสไตล์ทัสคานี สถาปัตยกรรมชนบทแบบอิตาลี ที่ด้านในนั้นบรรจุศิลปะภาพพิมพ์อันทรงคุณค่า ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของอาจารย์ประหยัดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ภาพ มีทั้งภาพสีน้ำมัน ภาพพิมพ์ งานประติมากรรม และงานแกะภาพบนพื้นไม้ ที่ได้รวบรวมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า มาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ ผลงานศิลปะของอาจารย์ประหยัดมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากอิทธิพลในการสร้างงานของอาจารย์ ซึ่งมาจากวัยเด็กที่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบชนบท มีความผูกพันกับรูปทรงของสัตว์ประเภทต่างๆ เช่นไก่ แมว ม้า ปลา นกฮูก หรือนกเค้าแมว และสัตว์อีกมากมาย ก็ล้วนแล้วแต่ใช้เทคนิคพิเศษในการสร้างสรรค์ให้ดวงตาของสัตว์ในภาพเป็นสีทองแวววาวแม้ว่าบางภาพนั้นจะผ่านกาลเวลามาร่วม สี่สิบ ปีแล้ว แต่สีทองก็ยังสวยสุขใสค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่อิ่มเอมใจ ใกล้ๆกันก็ยังมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกที่ดีไซน์มาจากภาพผลงานของอาจารย์ประหยัด อย่างเสื้อยืด ผ้าพันคอ แก้วน้ำ โปสการ์ด ภาพพิมพ์ และสมุดภาพจำหน่ายให้อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีรีสอร์ทขนาดเล็กๆ ที่จะให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทั่วไป และผู้ที่ชื่นชอบผลงานศิลปะ ได้มาพักอาศัยให้ผ่อนคลายกันอีกด้วย ด้วยผลงานที่แสดงถึงจิตวิญญาณและฝีมือศิลป์ชั้นครูของอาจารย์ประหยัดพงษ์ดำ จึงทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของงานศิลปะนานาชาติ Thailand Biennale Korat สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ